ตำรวจภูธรจังหวัดลำปางค่ะ
และต่อจากนั้นนะครับเพื่อการเตรียมตัวให้พร้อมก่อน
แต่ว่าถ้า ทางด้านของงานกระบวนการยุติธรรมนั้นจะโดยตรงนะคะท่านเป็นผู้มีความรู้โดยตรงค่ะในการที่จะช่วยกันแก้ไขหรือว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านตั้งเป้าหมายเลยว่าอยากจะเป็นท่านผู้พิพากษาอย่างเงี้ย่
ใช ค่ะ
นะครับ
เป็นแรงบันดาลใจจุดแรกเลยนะคะ
ครับ และครอบครัวจังหวัดลำปางแล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงลำปางครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงลำปางขอกราบเรียนเชิญเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมประชาชนในจังหวัดลำปาง ขอกล่าวสดุดีพระเกียรติคุณของพระองค์ดังพระประวัติและพระกรณียกิจที่สำคัญโดยสรุปดังนี้ ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ สิบสี่ ในพระประมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า กลับไปศึกษาวิชากฎหมายณสำนักไครสต์เชิร์ชมหาวิทยาลัยวางรากฐานกิจการศาลและปฏิรูประบบกฎหมาย ทรงแก้ไขสนธิสัญญาเลิกศึกษาได้ ทรงตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นการสอนกฎหมายครั้งแรก และทรงเป็นพระอาจารย์สอนด้วย พระองค์ทรงเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและอาญา ไทยแด่พระองค์ หลังจากที่ทรงประกอบพระกรณียกิจต่างสามปี แล้วเสด็จกลับมาอยู่ประเทศไทยได้หนึ่งปี ก็เสด็จกลับไปศึกษาวิชากฎหมายณสำนักไครสต์เชิร์ชมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด จนสำเร็จการศึกษา
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและทุกๆท่านเป็นอย่างสูงครับ หลังจากที่สำคัญอย่างยิ่งได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับเสร็จสิ้นทุกประการ
ใช่ค่ะ โดยท่านค่ะที่ได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะและสำหรับ
นะครับ หลังจากนี้ยังมีภาพเป็นที่ระลึกนะครับหน่วยงานต่างๆด้วย
มี wristband ให้ด้วยนะ
น่ารักมาก ใช่ค่ะ ทำให้เจ็บ
ที่คอเลยที่คอจะได้จะได้เยอะ
ถูกติดใจไง
ๆพี่กว่าเอาไว้ก่อน